ฮัลโหลฮัลโหล ตอนนี้เรามาเดินป่า
We are at
โอ้ เหวลึกเลยอยู่ข้างล่างนู่น อันนี้วิว
A banana. Not go too far. It's very deep.
ในป่ามีแต่พวกเราไม่เจอใครเลย ลงป่า เดินในป่า ร้อนอบอ้าวบ่ค่อยมีลม มาเจออยู่ตรงหน้าผานี่มีลมนิดนึง ค่อยเย็นขึ้นมาแน่
Schwitzt du? Ja.
โอเคไปกันต่อ Let's go.
เขาที่เราเดินตรงนี้นะคะ ก็คือระหว่างทางที่เราออกจากนิวยอร์กเราจะมุ่งหน้าไปที่บอสตันนะคะ ก็คือระหว่างทางเราก็แวะเดินป่าค่ะ
Catskill Mountains.
ป่าที่นี่ที่เรามาเดินกันในวันนี้นะคะ คืออากาศร้อนอบอ้าว ร้อนไม่มีลมร้อนแบบว่าร้อนเหงื่อแตกเหงื่อแตนเหมือนสิเป็นลมร้อนอบอ้าวแบบว่าหายใจหายคอบ่สะดวกเหนื่อยสำหรับการเดินมากนะคะป่าอากาศบ่ดีเลยค่ะ
อย่าไปใกล้หน้าผานะหนู
Es ist ebenso tief. Echt?
ดอกกำลังสวยๆเลยสองดอก
Papa.
นี่
Sind die lecker für
ทริปการเดินป่าสำหรับวันนี้นะคะ 2 ไมล์ประมาณนี้สำหรับการเดินวันนี้นะคะ แล้วก็อเล็กบอกเดินชิลมากจบแล้วบอกเพิ่นว่าก็คือเป็นป่าที่เดินง่าย ๆนะคะ แต่ว่าถ้าเขาเข้าไปในป่าท่ามกลางต้นไม้อยู่ใต้ต้นไม้ก็คือแบบว่าค่อนข้างที่จะอบอ้าวค่ะพี่น้อง หายใจบ่ทั่วท้อง เพราะว่าแบบเหมือนบ่มีลมบ่มีหยังอะนะแต่ว่าก็โอเคเดินชิลมากนะคะ ในระหว่างทางเราก็ไม่เจอใครเลย <laughs> แม่จ๋าก็ย่านหลงอยู่ แต่ว่าทุกอย่างก็โอเค ตอนนี้เรากลับมาที่จอดรถของเราแล้ว เดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะ วันนี้เราก็จะไปเรื่อยๆ มีที่ไหนน่าแวะเราก็แวะไปข้างทางนะคะ แล้วก็หาที่พักโรงแรมใหม่ก็ประมาณบ่าย 2บ่าย 3ประมาณนี้เขาสามารถเช็คอินเข้าโรงแรมใหม่ได้ประมาณนี้นะคะ คือช่วงนี้เราจะไม่ได้จองโรงแรมนะคะ ก็คือโรงแรมเยอะมาก สามารถแวะได้ทุกที่นะคะสองข้างทางที่เราผ่านก็คือของกินก็เยอะที่พักโรงแรมอะไรก็เยอะคือไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะ